สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เห็นแพรวซันถ่ายรูปคู่กับเพื่อนนะครับ น่าจะเป็นคนที่ดูบ้านให้ นะครับก็ มีความรู้สึกว่า อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับความรัก ที่อยู่ตรงหน้านะฮะความรักความภูมิใจแล้วก็การที่มาเจอกัน คือเขาคงคิดถึงกันนะครับการมาเจอกัลยาณมิตรที่ดี มันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเจอ บางคนมีเพื่อนเยอะนะครับแต่เวลาให้ช่วยเหลืออะไรก็ แตกหน่อแตกกอไปนะครับก็คือห่างเหินกัน นะแต่ถ้าใครเนี่ยมีเพื่อน แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยถูกชะตาเลยแต่ว่าคบได้อะเป็นเพื่อนกัน นะ แต่พอถึงเวลาเราเดือดร้อนเพื่อนคนเนี้ยเขาช่วยเรา ดูแลทุกอย่างให้กับเราเนี่ย เราควรรักษาเพื่อนคนนี้ไว้ บางคนเป็นคนตรงๆเป็นคนพูดจาโผงผางแต่จิตใจเขาดีมากนะครับ มองคนให้มองที่ใจครับนะหน้าตาก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าทุกคนเนี่ยเกิดมามีชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันไป นะครับเราก็ต้องยอมรับตรงนี้เนาะว่า เราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่ perfect ทุกอย่าง นะครับมันน้อยมากจริงๆนะครับที่จะมีอะไรที่ perfect เกี่ยวกับการใช้ชีวิตเช่นมีเพื่อนหน้าตาดีหน้าตาสวยหน้าตาหล่อบ้านรวยแล้วก็ เรื่องอะไรอีกอะ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือตลอดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นความโชคดีของคุณไป นะครับแต่คนที่เขามีเพื่อนที่พวกเรามองอะแล้วเราไม่ได้ไปสัมผัสเพื่อนของเขา เราไม่ได้ไปอยู่ในกลุ่มของเขานะครับเราก็จะมองไม่ออกเราก็แค่เดินผ่านไปแล้วก็ ให้คิดว่าเนี่ยแหละกัลยาณมิตรของเขา นะครับนั่นก็คือความเข้าใจซึ่งกันและกันนะเราเห็นแล้วเรารู้สึกดีนะครับกัลยาณมิตรคือมิตรแท้เพื่อนแท้เพื่อนตายเพื่อนที่คอยช่วยเหลือเพื่อนด้วยกันอย่างความจริงใจไม่ใช่ว่าพูดอย่างนี้พอถึงเวลาจริงๆทำไม่ได้นะครับแอดดิวเจอมาแล้วเรื่องของตอนที่สมัยแอดดิวบวชนะครับบอกว่าจะมานะตอนที่เรายังไม่บวชอะครับคือเราไป นอนที่วัดก่อนนะครับเราไปนอนที่พักวัดก่อน เราก็โทรหาเพื่อนทุกคนคือการโทรเนี่ยไม่ใช่ว่าโทรแบบแจ้งอะไรอย่างนี้นะคือเราต้องการอโหสิกรรมให้กับเพื่อนทุกคนคือโทรไปหาเพื่อนทุกคนเลยไอเดียวอะไอเดียวโทรไปหาเพื่อนโทรไปหาเป็นสิบสิบโอ้หลายคนนะฮะนะจนเพื่อนตลกว่าเฮ้ยมึงอโหสิกรรมทำไมวะบางคนคิดไม่ได้บางคนก็คิดได้นะการอโหสิกรรมคือการที่ตอนที่เราเป็นคนธรรมดา นะเรา เคยทะเลาะกันหรือเปล่าหรือเราเคยทำอะไรที่ไม่ดีใส่คุณหรือมีอะไรที่คุณรู้สึกว่าเราไม่โอเคเราขออโหสิกรรมไว้ในที่นี้ด้วยนี่คือความเป็นเพื่อนเพื่อนรับฟังเราเพื่อนโอเคแล้วเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะทำ เหรียญโปรยทานมาให้นะครับแล้วก็จะไปงานพอถึงเวลาจริงๆครับกลับไม่มีแม้แต่เงา นะเราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ด้วยความเป็นนาคอ่ะก่อนจะบวชเขาเรียกว่านาคใช่ไหมครับเป็นนาคแล้วก็เป็นพระ ตอนเป็นนาคเนี่ยเรามองหาเพื่อนเราอ่ะทำไมไม่มาอะไรเงี้ยเราก็ต้องพูดไง คือมันจะมีไมค์ ก็ให้เราพูด ขอบคุณญาติพี่น้องขอบคุณทุกคนอะไรเงี้ยเราก็พูดไปนะครับ เราก็น้อยใจนิดนึง พอเราเป็นพระเนี่ยนะเราก็หวังว่า เขาจะมาหาเราหรือเปล่าเพื่อนเหล่านี้อะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็กินเที่ยวด้วยกันสนุกสนานเฮฮาสนิทไอ้ใจเราอะเราบอกว่าสนิทสนิทนะครับสนิททุกอย่างสนิทแม้กระทั่งเรียนรู้นิสัยเรียนรู้ทุกอย่างในการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็คิดว่าเราสนิทพอตัวแหละแต่คำว่าสนิทคือมันหายไปวับเลย คำว่าสนิทคือไม่มีเลยตั้งแต่ตอนที่แอดดิวสึกออกมา ถามว่าตัดเพื่อนหรือยังเพื่อนไม่คุยกับแอดดิวแอดดิวก็งงว่าเอ้าทำไมอ่ะ กูทำอะไรผิดอ่ะ เพื่อนไม่คุยกับแอดดิวเพราะนะครับเพียงเพราะแอดดิวเนี่ย ไม่คุยกับมันก่อน เขาเป็นผู้หญิงสวยครับ นะอ่ะก็ปล่อยไป ไม่ซีเรียส ไม่ต้องการเพื่อนขนาดนั้นตั้งแต่ไปบวชกลับมาเนี่ย ต้องการที่จะ เรียนรู้ชีวิต จริงๆนะครับ ซึ่งแพรวกับซันเนี่ยที่แอดเห็นเนี่ยในเวอร์ชั่นที่ดีเวอร์ชั่นที่มีความสุข ชนก้งชนแก้วเราเห็นแบบเนี้ยเรามีความรู้สึกว่า เขาแบบ มีความน่ารักในตัวเอง แพรวพราวพัฒนันนะครับเขาก็ได้โพสต์ว่ามาเติมใจให้กันมิตรภาพยังคงสวยงามวันนี้แวะมาดูบ้านที่ขอนแก่นก่อนกลับยโสธร แล้วก็อีโมจิหัวใจนะครับต่อด้วยขอบคุณที่ช่วยดูบ้านให้นะคะคุณแนทปาริชาติใหม่เมืองขอน Channel นะครับ ก็เห็นแล้วเนาะทุกอย่างเขาไม่เคยโกหกแพรวๆเป็นศิลปินที่ไม่เคยโกหกคนดูไม่เคยปลอมไม่เคย เอาพูดภาษาชาวบ้านก็คือไม่สตอนะครับตรงๆนะ แต่ขอแค่อย่าไปด่าแม่เขา ด่าคนที่เขารักเขาสู้เขากัดไม่ปล่อยนะครับ คืออย่าลามปามอ่ะเอางี้กันเนี่ยรูปเนี่ยนางก็ส่งมาเต็มเลยนะครับก็เป็นรูปคู่กับเพื่อนสนิทนะครับที่คอยดูบ้านให้นะฮะ ขนมนมเนยนะครับต่างๆเอ๊ะไม่มีเนยมีแต่ของแซ่บ มีแต่อะไรอะกุ้งแช่น้ำปลาปะ พูดไปพูดมาแมวเดี๋ยวหิว <laughs> นะครับพูดไปพูดมาไม่ได้ดูหิว เดี๋ยวก็อยากกินกุ้งอีกนะเย็นนี้นะ โอเคนะครับก็เอามาฝากทุกท่านแล้วกันใครที่มีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วโปรดจงรักษาไว้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีไม่ต้องหาทำตัวตั้งใจทำงานแล้วก็มีวินัยกับทุกๆสิ่งแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่างานฉันต้องสำเร็จและฉันต้องเก็บเงินให้ได้ภายในปีจุดๆๆๆฉันมีเงินแล้วฉันสบายแล้วไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวกัลยาณมิตรก็จะมาเองแต่จะมาในรูปแบบไหนเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งคุณมีบารมีละ การทำงานของคุณคุณมีเงินเก็บคุณทำงานขยันคุณทำงานเก่ง ทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณมีความสุขกับงานที่ทำรับรองครับเมื่อคุณทำสำเร็จเมื่อไหร่นะครับไอ้ดูไม่ได้ว่าจะเจอเพื่อนที่มาหลอกเอาตังค์หรืออะไรนะไอ้ดูหมายความว่า บารมีของเราอ่ะการที่เรามีเงินเรา จะดูดีขึ้นเหมือนกับว่าการที่มีเงินเราก็สามารถที่จะซื้อเครื่องสำอางดีๆใช้ของดีๆทุกสิ่งทุกอย่างวิตามินนะครับเราก็จะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เรามีนั่นก็คือความพึงพอใจของเรา ไม่ใช่ว่าแนะนำให้ใช้เงินเฟ้อนะไอ้ดิวไม่เคยแนะนำนะครับแค่แนะนำแค่ว่าถ้าเรามีพอตัวจะซื้อใช้หน่อยสักนิดนึงเซรั่มอังกว่ากันไปเพราะให้เราเนี่ยดูดีขึ้นเมื่อเราดูดีเราจะมีราศีเดี๋ยวคนก็เข้ามาหาเราเองเข้ามาพูดคุยเข้ามา ทักทายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแอดดูว่าผิวพรรณหน้าตาแล้วก็สมองเนี่ยอันนี้คือขาดไม่ได้ นะคือขาดไม่ได้เลยเราต้องมีตรงนี้นะครับแล้วชีวิตเราก็จะมีความสุขมีคนเข้าหาเราเราสามารถเจอเพื่อนได้นะครับโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ